ครับผมก็ สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้ก็ มา ทำภารกิจตีผึ้งหลวงเดือนห้านะครับผม ก็ ให้พรรคพวก หาไว้นะครับผมก็ รังนี้ก็อยู่ไกลพอสมควรนะครับ จากถนน จากหมู่บ้านนะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์ วิบากขึ้นเขามาประมาณสัก8 กิโลนะครับผม แล้วก็เราจะเดินขึ้นไปอีกประมาณสัก2 กิโล ก็เดี๋ยวจะเดิน เลาะตามห้วยไปนะครับ นี่ครับ พวก เดินแบกสัมภาระไปก่อนนะครับ ทางก็ค่อนข้าง จะชันนิดนึงนะครับผม ตอน ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับมันอันตรายครับทางมันแคบ เดี๋ยวไปดูกันที่ต้นดีกว่านะครับ
แล้วก็ขึ้นไปบนเนี่ย
ครับผม นี่ก็มา เกือบถึงรังแล้วนะครับผมเดินขึ้นไปอีกประมาณ ราวๆ150 ถึง 200 เมตรนะครับแต่ว่าชันนิดนึงก็ นั่งพักเอาแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป บนโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนโน้น ชันมากนะครับ พักเอาแรงก่อน วันนี้อากาศดีนะครับไม่ค่อยร้อน นี่พรานเจ้าถิ่นครับผม อาจื้ออย่างก็
สม
อาสมนะครับพรานสมนะครับผม เป็นคนที่นี่ครับเป็น พี่น้องชาว
เมียน
เมียนเตเมียนนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับระหว่างทางขึ้นเป็นป่าไผ่ ข้างอุดมสมบูรณ์นะครับที่นี่ น้ำผึ้งจะต้องหอมหวานแน่เลย ครับผมตอนนี้ก็ มาถึงบนต้นแล้วนะครับผมมาถึง โคนต้นแล้วครับต้นนี้นะครับต้นนี้ความสูงก็ประมาณ จากพื้นถึงรังประมาณ40 เมตรนะครับผมข้างล่างนี่เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมัน อยู่ในพุ่มเถาวัลย์นะครับผม โอเคเดี๋ยวยังไง ไปดูบนต้นกันดีกว่านะครับ ก็สวัสดีบนต้นนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ รังใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่า หัวน้ำเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับ สวยๆอยู่ หัวน้ำปิดตาสวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมหามุมตั้งกล้องกัน ตรงนี้น่าจะเห็นนะครับ ขออนุญาตตัดเลยนะครับ โอ้ อ้าย มีดปะได้เอาขึ้นมาเหรอ ไปมีมีดอยู่สักเล่มครับ นี่แม่ไปบนเพชรละ เรียบร้อยครับผม ครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับเราจะตัดเอาแต่หัวน้ำมัน แล้วก็ กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับครับผมสวัสดีครับ